สวัสดีค่ะซินดี้ค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการพระคำในใจ รายการที่นำเสนอเรื่องราวของบุคคลต่างๆ หลากหลายอาชีพที่ยึดพระคำของพระเจ้าในการดำเนินชีวิต โดยแต่ละท่านมีเรื่องราวที่น่าสนใจและน่าค้นหามากมายค่ะ แขกรับเชิญของเราในวันนี้เป็นมิชชันนารีชาวอเมริกันที่ทุ่มเททั้งร่างกายและจิตใจของท่านในการประกาศพระนามของพระเยซูคริสต์ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วให้เรามาพบกับเรื่องราวและพระคำในใจของนายแพทย์ดักลาสเดวิดเดอร์บิชัยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
ตอนนี้คุณหมอรับใช้อยู่ที่ไหนบ้างคะ
ตอนนี้ทำงานที่คลินิกเวชกรรมคริสเตียนบางคล้าครับ ก็จังหวัดฉะเชิงเทรา
ค่ะ
นอกนั้นทีมกับผมเราออกหน่วยแพทย์ทั่วประเทศ
อืม
ก็ทุกมุมของประเทศ
ค่ะ
เราก็ออกหน่วยในที่ที่ยังไม่มีคริสตจักร ก็อาจจะมีคริสเตียนหนึ่งสองคนและเขา ชวนให้เราไปออกหน่วยแพทย์ และก็ รักษาคนป่วย
ค่ะ
และประกาศข่าวประเสริฐเรื่องของพระเจ้าให้คนป่วยฟังด้วย
คุณหมอมารู้จักกับพระเจ้าได้ยังไงคะ
โอ้นานแล้วครับ ตอนเป็นเด็กก็พ่อแม่พาไปโบสถ์
อืม
และที่โบสถ์ก็มีคนหนึ่งเล่าเรื่องเกี่ยวกับพระเยซูให้ผมฟังและเพื่อนเพื่อนฟัง
ค่ะ
และเมื่อเขาพูดถึงพระเยซูที่ตายบนไม้กางเขนนั้น เพื่อไถ่บาปของผม
อืม
ผมก็ประทับใจ และผมก็คิดเอ๊ะ พระเยซูจะทำอย่างนี้เพื่อผมทำไม ผมไม่เคยทำอะไรเพื่อพระเยซูมาก่อน
ค่ะ
ก็ยิ่งฟังก็ยิ่งเอา จนถึงสุดท้ายผมบอกว่าโอเค ถ้าพระเยซูทำอย่างนี้เพื่อผม ถ้าพระเยซูตายเพื่อผม ผมจะอยู่เพื่อพระองค์
แล้วหลังจากที่รับเชื่อแล้วคุณหมอตัดสินใจที่จะมารับใช้พระเจ้าเลยหรือเปล่าคะหรือว่าก่อนหน้านั้นเคยทำอะไรมาก่อนหรือเปล่า
ก็นานนานมาแล้วเหมือนกันผมก็ไปโบสถ์วันหนึ่งผมไปโบสถ์แล้ว เรียนพระคัมภีร์กับ กลุ่มของผมก็วัยรุ่นและมีคนหนึ่งมาเยี่ยมเรามาพูดถึงประสบการณ์ของเขา ปรากฏว่าเขาเป็นมิชชันนารีที่ประเทศบังกลาเทศ
อืม
และเขามาเล่าเรื่องให้เราฟังก็ถึง ประวัติศาสตร์ของเขาเขาทำอย่างนี้อย่างนี้ประกาศอย่างนี้อย่างนี้ และผมก็ยังเป็นวัยรุ่นอยู่อายุ15 16แต่เขา ก็มีเรื่องราวที่น่าฟัง
ค่ะ
แล้วผมก็นั่งก็ตั้งใจฟัง แล้วสุดท้ายเขาบอกว่า สิ่งที่โลกนี้ต้องการ สิ่งที่โลกนี้ต้องการมากที่สุดคือ แพทย์มิชชันนารีที่จะออกไป และดูแลคนป่วยและประกาศข่าวประเสริฐด้วย ผมก็ไม่เคยรู้จักใครที่เป็นแพทย์มิชชันนารีมาก่อนแต่เมื่อเขาพูดอย่างนั้น ตอนก่อนนั้นก็ผมก็แค่ฟังเฉยๆก็น่าสนใจก็เจ๋งแต่ก็ฟังเฉยๆแต่เมื่อเขาพูดอย่างนั้น ก็เหมือนมีแบบฟ้าผ่าฟ้าแลบก็ในใจแล้วผมก็ อ้าว โอเคผมว่าโอเค แล้วผมได้สัญญาว่าพระบิดา ผมสักวันหนึ่งผมจะเป็นแพทย์มิชชันนารี และตั้งแต่นั้นมาผมไม่เคยคิดจะเป็นอย่างอื่นนอกจากแพทย์มิชชันนารี
ข้อพระคัมภีร์ในใจของคุณหมอมาจากพระธรรมข้อไหนคะ
ก็ในลูกาบทที่ 9 พระเยซูกำลังจะส่งสาวกของพระองค์ออกไป ถึงหมู่บ้านที่อยู่รอบข้างเขา และพระเยซูก็สั่งสาวกว่าก็ จงออกไป และรักษาคนป่วยให้หายและประกาศข่าวประเสริฐให้เขาฟัง
ค่ะแล้วข้อพระคัมภีร์ข้อนี้เนี่ยมีส่วนในการดำเนินชีวิตของคุณหมอยังไงบ้าง
<laughs> ก็ค่อนข้างจะเป็นศูนย์กลางเนาะก็ที่คลินิกเวชกรรมคริสเตียนบางคล้าเราก็ตั้งข้อนั้นต่อหน้าเราตลอด
อืม
ก็ คนไข้มาถึงเราแล้วเขา ไม่สบายทางร่างกายแล้วเราอยากจะดูแลเขาอย่างดีที่สุด
ค่ะ
เราชอบเมื่อเราสามารถที่จะเห็นคนป่วยหายเป็นปกติ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าก็นี่ก็แค่ฝ่ายร่างกาย แล้ว เรามนุษย์เราไม่ใช่แค่เนื้อหนังใช่ไหมก็ทุกคนที่มาหาเราเราอยากจะประกาศข่าวดีเรื่องของพระเจ้าให้เขาฟังด้วยให้เขาไม่รอดแต่กายอย่างเดียวแต่เขาจะ มีโอกาสที่จิตวิญญาณก็จะรอดจากบาปด้วย
อะไรทำให้คุณหมอตัดสินใจมาทำงานที่ประเทศไทยคะ
ก็ตั้งแต่เป็นวัยรุ่นผมก็รู้ว่าโอเคพระเจ้าได้เรียกให้เป็นแพทย์มิชชันนารีใช่ไหม
ค่ะ
และเมื่อโตแล้วผมก็ได้ติดต่อกับมิชชั่นบอกว่ากำลังจะไปเป็นแพทย์มิชชันนารีแล้ว
อืม
แล้วมีโอกาสที่ไหนมั่ง และเขาได้ส่งที่หลายที่ทั่วประเทศทั่วโลกให้ผมฟัง
ค่ะ
แล้วผมก็ได้อ่านอ่านอ่านแล้ว ผมก็อยากจะไปที่ ที่มีการประกาศเป็นหัวใจของ งานของแพทย์ ไม่อยากจะไปประเทศหนึ่งที่มีแต่การแพทย์ไม่มีการประกาศ ก็ถ้าจะไปประเทศที่ ประกาศก็ผิดกฎหมาย ผมไม่อยากไป
อืม
หรือถ้าไปประเทศบางประเทศที่ การแพทย์ก็เป็นส่วนนำ ผมก็ไม่อยากไป
ค่ะ
และผมก็ดูดูดูและประเทศไทยก็ ดีแสนดีก็ ที่นี่เรามีเสรีใช่ไหมเราก็
ค่ะ
สามารถที่จะประกาศ เรื่องของพระเยซูโดยไม่มีใครห้าม ถูกใจ แล้วก็การแพทย์ของ ประเทศไทยก็พัฒนาแล้ว
ค่ะ
ก็ คนไข้ก็มี
อืม
แต่ไม่ใช่แบบเหมือนบางทวีป ที่ด้อยโอกาส และ คนก็ยังต้องการหมอก็จริงแต่ไม่เหมือนบางแห่งและผมสามารถที่จะเป็นหมอแต่เน้นการประกาศเรื่องของพระเจ้ามากกว่า
คุณหมอมีอะไรอยากจะฝากหนุนใจคุณผู้ชมที่ดูรายการนี้อยู่ไหมคะ
ก็สำหรับคนที่ไม่เชื่อยังไม่รู้จักกับพระเจ้าก็ยังอาจจะยังสงสัยอยู่หรือศึกษาอยู่ผมก็อยากหนุนใจให้เขา คิดดีๆพิจารณาดูดีๆใครควรดูว่าความเป็นจริงเกี่ยวกับพระเจ้าเป็นยังไง ก็พระเจ้าสัญญาว่า ถ้าเราแสวงหาพระเจ้าเราก็จะพบ
ค่ะ
ถ้าเราแสวงหาด้วยสุดจิตสุดใจ ก็อยากจะหนุนใจคนที่ยังไม่ได้พบพระเจ้าให้เขาแสวงหาพระองค์ต่อ เพราะว่า ถ้าพระเจ้ามีจริง นะมี ถ้าพระเจ้ามีจริง ความสัมพันธ์กับพระองค์ก็สำคัญที่สุดในชีวิตเรา ก็อยากให้ทุกคนก็ที่ยังไม่ได้ ได้ความสัมพันธ์กับพระองค์อยากให้เขา แสวงหาพระองค์ด้วยสุดจิตสุดใจจนพบ และสำหรับคนที่เชื่อแล้ว
ค่ะ
ก็เป็นลูกของพระเจ้าแล้ว ก็ผมคิดถึงโรมบทที่15เปาโลบอกว่า ข้าพเจ้าได้ตั้งเป้าว่าจะประกาศข่าวประเสริฐ เปาโลก็เป็น คนทำเต็นท์ ผมเป็นหมอไม่ใช่อาจารย์ ผมเป็น ฆราวาส แต่ผมได้ตั้งเป้าเหมือนเปาโล ที่จะประกาศข่าวประเสริฐ ก็หวังว่าทุกคนที่รู้จักกับพระเจ้าแล้วเป็นลูกของพระเจ้าแล้วขอให้ทุกคนก็ใช้อาชีพของเขาใช้ทุกโอกาสที่พระเจ้ามอบไว้กับเขาใช้ทุกเวลาในการประกาศ ไม่ใช่ ก็เป็นคริสเตียนอย่างเดียว ขอให้เราไม่ เก็บความรอดของเราไว้คนเดียว แต่ตั้งเป้าเหมือนเปาโลตั้งเป้าที่จะออกไปประกาศข่าวประเสริฐเรื่องของพระเจ้าให้คนอื่นมีโอกาสที่จะรอดจากบาปด้วย
วันนี้ขอขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะที่มาแบ่งปันพระวจนะกับเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยินดีครับ ผมก็คิดถึง ภาพนั้นเมื่อพระเยซู ถูกตรึงไว้บนไม้กางเขน กำลังจะ สิ้นชีวิตแล้ว และพระองค์ได้ตรัสว่า สำเร็จแล้ว และ ผมอยู่เมืองไทยมัน20 ปีแล้ว แต่ยังรู้สึกว่ายังไม่สำเร็จ พระเจ้ายังให้ผมทำงานต่อ เมื่อสำเร็จแล้ว และ งานของผมเสร็จแล้ว
ค่ะ
ผมก็ยินดีกลับบ้าน แต่เหมือนทุกเช้าทุกๆวันพระเจ้ายังกระซิบกระซิบในหูผมบอกว่างานยังไม่เสร็จ ก็ถ้าเป็นอย่างนั้น ผมทำงานต่อ
เราทุกคนมีหน้าที่อันยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าประทานให้กับเรา คือการประกาศพระนามของพระองค์ แล้วกลับมาพบกับรายการพระคำในใจ รายการที่จะนำเอาข้อพระคัมภีร์ดีๆ กับแขกรับเชิญที่น่าสนใจมาหนุนใจคุณผู้ชมให้มีกำลังก้าวต่อไปได้ใหม่ แล้วพบกันทุกวันพฤหัสบดี สามารถรับชมรายการได้ที่ thai.cgntv.net หรือใน YouTube ก็สามารถชมได้เพียงพิมพ์คำว่าพระคำในใจ สำหรับวันนี้ซินดี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ